สวัสดีครับพี่เอกแบบบ้านสวยนะฮะจากช่องแบบบ้านสวยนะครับช่องจะพูดเรื่องบ้านกันนะฮะวันนี้พี่เอกมีบ้านสไตล์นอร์ดิกนะครับผังแปลนเนี่ยเป็นรูปตัว L ใครที่ชอบบ้านรูปตัว L แล้วก็ให้ภาพรวมนะออกมาเป็นบ้านสไตล์นอร์ดิกด้วยเนี่ยอันนี้ไม่พลาดนะครับ ข้อมูลจากลูกค้าที่พี่เอกได้มาคือ ทางลูกค้าเนี่ยอยากจะสร้างในที่ดินของตัวเองแล้วก็มีที่ดินที่เป็นแนวยาวแล้วไปสร้างในท้ายที่เลยหน้าบ้านเนี่ยนะครับมีบ่อน้ำอยู่นะครับฉะนั้นตัวบ้านเนี่ยค่อนข้างจะมีการทิ้งระยะห่างพอสมควรเพื่อให้บ้านเนี่ยมันดูเด่น ทำ3ห้องนอน3ห้องน้ำข้างล่างก็มี2ห้องน้ำ2ห้องนอนนะครับแล้วก็มีพื้นที่ในการ support ต่างๆรวมทั้งที่จอดรถด้วย ก็ข้างบนเนี่ยมีแค่ห้องนอนเดียว ฉะนั้นบ้านที่ออกมาก็ในความคิดพี่เอกก็น่าจะเป็น step ที่เป็นคล้ายๆกับบ้านชั้นครึ่งนะครับก็คือขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งแต่ว่าไม่เต็มพื้นที่ทีนี้ concept ของบ้านที่เป็นข้อมูลในการออกแบบเป็นประมาณนี้ทีนี้มาดูเรื่องของผังนะครับผังที่พี่เอกจะไล่เรียงให้ฟังก็คือเจ้าของบ้านเนี่ยต้องการให้บ้านรูปตัว L นะครับแล้วก็มีพื้นที่ที่มีระเบียงด้านหน้านะครับก็อยู่ชั้นล่างนี่แหละก็ให้พื้นที่ด้านหน้าเนี่ยมันเห็นน้ำเวลาที่เอกวางผังก็คือพอขับรถเข้ามาปุ๊บให้พื้นที่ด้านหน้าเนี่ยจอดรถได้เลยก็เป็นหลังคาลงจอดรถยื่นออกมาเลยเดินขึ้นทางข้างบ้านก็จะมีระเบียงรูปตัว L ต้อนรับเลยตรงนี้เราสามารถจะเข้าทางประตูด้านหน้าก็ได้ หรือเข้าทางประตูด้านข้างก็ได้นะครับทีนี้พอเวลาเข้าไปเราจะเห็นอะไรก่อนนะครับในพื้นที่ที่เราเอาไว้สำหรับ support ลูกค้าใน แง่ที่เป็นบ้านนอร์ดิกเนี่ยเราจะดีอย่างหนึ่งว่าทรงนอร์ดิกเป็นทรงที่สูงนะครับเราใช้ทรงสูงเนี่ยสามารถที่จะใส่ในเรื่องของพื้นที่ห้องรับแขกห้องทานข้าวไปในตัวเลยบ้านหลังนี้เนี่ยอยากจะให้มีห้องรับแขกตรงบริเวณนี้ก็นี่ก็ถูกต้องเลยนะครับก็ทำให้พื้นที่ตรงห้องรับแขกเนี่ยมันสูงโปร่งโล่งแล้วก็ตั้งพื้นที่สำหรับวางโต๊ะทานอาหารได้ นะครับก็วางตรงนี้ได้เลยทำให้พื้นที่มันเกิดการต่อเนื่องกันทำให้บ้านดูกว้างขวางขึ้นนะครับแล้วก็ด้านหลังเนี่ยถัดไปจากโต๊ะทานข้าวก็ทำเป็นครัวเลยวันนี้ไม่จำเป็นต้องมีครัวที่เป็นครัวสำหรับเตรียมอาหารก็คือให้เป็นครัวหนักเป็นครัวไทยไปเลยอย่างเดียวฉะนั้นมันก็เป็นเรื่องง่ายที่เราทำครัวไทยแล้วก็ทำประตูมันจะได้กันกลิ่นได้ตรงบ้านหลังนี้คือจะมีครัวไทยกว้างๆสัก3เมตรคูณ4เมตรสามารถจะใช้งานได้อย่างเต็มที่เลยถัดจากครัวไทยออกมาก็จะเป็นในส่วนของซักล้างนะครับก็ทางซักล้างก็จะมีพวกปั๊มน้ำพวกอะไรห้องไว้อยู่ตรงนี้เลย บ้านหลังนี้ทางเจ้าของบ้านอยากจะให้ยก step ขึ้นมาอย่างน้อยนะครับสัก 80 เซนนะครับเพื่อให้บ้านมันดูเด่นดูลอยขึ้นฉะนั้นเวลาที่เราออกแบบตรงนี้จำเป็นจะต้องทำให้ฟังก์ชันต่างๆเนี่ยมันใช้งานอยู่บนบ้านได้เลย นะครับเพื่อให้มันไม่จำเป็นต้องลงไปข้างล่างแล้วก็กลับขึ้นมาข้างบนไม่งั้นก็การใช้งานอาจจะไม่สะดวก ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็จะขึ้นอยู่กับความต้องการของทางเจ้าของบ้านด้วยเพราะบางท่านก็อยากจะทำพวกเรือนซักล้างออกไปแยกต่างหากเพราะว่าจำเป็นจะต้องให้ทางเมดหรือคนที่เขาดูแลเรื่องการทำความสะอาดบ้านคนที่ดูแลเรื่องการซักรีดเนี่ยแยกออกไปเพราะว่าเขาอาจจะต้องใช้เวลาอยู่กับพื้นที่ตรงนี้ทั้งวันอันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับแล้วโซนนี้พี่เอกก็แอบใส่ห้องน้ำไว้ด้วยคือมีในส่วนของชักโครกแล้วก็อ่างล้างมือเท่านั้นก็เพียงพอแล้ว นะครับจริงๆถ้าจะใส่ในส่วนของฝักบัวสายอ่อนนะครับเพื่อเอาไว้ล้างเนื้อล้างตัวหรือเป็นห้องอาบน้ำฉุกเฉินก็ยังสามารถทำได้ในพื้นที่ห้องน้ำที่มันไม่จำเป็นต้องใหญ่มากนักทีนี้ถัดมาทางด้านขวามือที่เป็นพื้นที่ที่เป็นโถงโล่งเนี่ยตรงนี้จะเป็นทางเดินออกมาที่เป็นห้องนอนทั้ง2ห้องนะครับแล้วก็มีห้องน้ำแต่แบบห้องน้ำรวมของห้องนอนทั้ง2ห้องนี้ตรงปลายทางเดินเนี่ยพี่เอกก็ทำให้เป็นตัวบันไดขึ้นไปในส่วนของชั้น2เลย ฉะนั้นบ้านทั้งหลังเนี่ยพื้นที่ที่เป็นรูปตัว L เนี่ยมันจะเป็นพื้นที่อเนกประสงค์ที่เป็นพื้นที่โล่งๆเลยด้านนอกของรูปตัว L เนี่ยก็ทำระเบียงกว้างๆเอาไว้สัก2เมตรนะครับความยาวก็อย่างน้อยก็ประมาณสัก6เมตรได้นะครับ 6-7 เมตรตัวนี้ก็สามารถจะ support พื้นที่ที่เราเอาไว้นั่งเล่นได้เกือบๆทั้งวันเลยเพราะว่าตรงนี้มันหันด้านทิศตะวันออกช่วงเช้าเนี่ยก็รับแดดช่วงที่มันอ่อนๆนะครับแล้วก็ช่วงสายแดดเริ่มร้อนแล้วเข้าไปในบ้านพอช่วงเย็นเนี่ยแดดจะร่มทั้งวันเลยพอขึ้นมาชั้น2เนี่ยขึ้นมาแล้วก็จะเป็นห้องนอน1ห้องที่เป็นของทางท่านเจ้าของบ้านนะครับแล้วก็มีโถงที่เป็นโถงบันไดกั้นกลางเราก็จะมี ระเบียงด้านนอกบ้านที่อยู่ชั้น2ตรงนี้ก็สามารถจะมีห้องน้ำแยกออกมาประมาณสัก1.60 เมตรคูณสัก2.80 เมตรตรงนี้ก็เป็นห้องน้ำที่สามารถแยกส่วนเปียกส่วนแห้งได้แล้วก็มีมุมมุมหนึ่งนะครับเอาไว้วางตู้เสื้อผ้าได้ตรงนี้ก็สามารถที่จะแยกในส่วนของ walk-in closet นะครับแล้วก็การวางเฟอร์นิเจอร์เนี่ยมันก็วางได้ค่อนข้างลงตัวตรงนี้พี่เอกถือว่าเป็นพื้นที่ที่มีวิวดีที่สุดของบ้านเลยถ้าเราทำให้พื้นที่ตรงนี้มันเข้าได้เฉพาะ ในส่วนของทางท่านเจ้าของบ้านเนี่ยมันก็ทำให้ยังมีความเป็นส่วนตัวหน่อยถึงแม้ว่ามันจะอยู่ในโซนชั้น2ที่เป็นของบ้านเจ้าของบ้านเองทีนี้เรามาดูเรื่องของฟอร์มอาคารรูปลักษณ์อาคารว่าพี่เอกจัดยังไงนะครับทำให้มันดูน่าสนใจแปลนเนี่ยมันเป็นในเรื่องของ การทำเป็นรูปทรง L เนาะพี่เอกต้องการให้บ้านหลังนี้มันเป็นสไตล์แบบเป็นนอร์ดิกก็เลยใช้พื้นที่ที่มีการลดหลั่นกันของหลังคาเพราะว่าทางด้านหนึ่งมันมี2ชั้นเนาะก็ดึงตรงนี้ขึ้นมาทำให้เป็นหลังคานอร์ดิก2ตัวเหมือนเป็นบ้าน2หลัง นะครับแล้วก็เชื่อมด้วย ส่วนที่เป็นหลังคาเรียบๆนะครับตัวหลังคานอร์ดิกทางท่านเจ้าของบ้านอยากจะติดในเรื่องของโซลาร์เซลล์ก็สามารถจะติดแล้วใช้งานได้เลยไม่ต้องไปกังวลเรื่องการรับน้ำหนัก metal sheet เนี่ยรับได้ประมาณสัก 60-80 กิโลกรัมต่อตารางเมตรตรงนี้ก็สามารถจะติดแผงโซลาร์เซลล์ได้เลยและการยึดโยงกันใส่จุด support ของโซลาร์เซลล์ก็สามารถจะทำได้ง่ายกับพวกหลังคา metal sheet นะครับแล้วก็หลังคาตรงนี้เวลาที่เราเป็นรอยต่อของหลังคา2ตัวซ้อนกันตัวหนึ่งสูงเพราะว่าพี่เอกเซตไปเป็น2ชั้นอีกตัวหนึ่งเตี้ยเพราะเป็นชั้นเดียวมันก็ทำให้บ้านเนี่ยเวลาเรามองมามันมีจั่ว2จั่วนะครับมีจั่วที่เป็นพระเอกคือทรงสูงแล้วก็ทรงเตี้ยเนี่ยมันทำให้บ้านนั้นดูน่าสนใจสีสันต่างๆเนี่ยพี่เอกให้ใช้เป็นโทนสีเข้มเป็นสีเทานะครับท่านเจ้าของบ้านเนี่ยก็เป็นผู้ชายแล้วก็อยากได้โทนสีนี้แล้วก็เล่นสีไม้เพื่อให้บ้านเนี่ยมันไม่ดูแข็งจนเกินไปแต่ว่าไม้ที่พี่เอกใช้นะครับก็เป็นไม้เทียมทำสีทำให้บ้านเนี่ยมันดูไม่แข็งจนเกินไปใช้ระแนงบ้างบางส่วนเพื่อลดความร้อนเนาะที่มันมากระทบกับในส่วนของตัวผนังทำให้ผนังเนี่ยมันไม่โดนแดดแบบ 100% การแผ่ความร้อนไปในตัวบ้านเนี่ยมันก็จะน้อยลง นะครับแล้วก็หน้าต่างบางช่วงเนี่ยในตอนแรกพี่เอกทำหน้าต่างกว้างเลยเนาะก็ทางคุยทางท่านเจ้าของบ้านแล้วว่าก็อยากจะให้มันดู ไม่เปิดเผยจนเกินไปต้องลดในเรื่องของขนาดช่องเปิดต่างๆลงนะครับแล้วก็ข้อดีของเขาก็คือทำให้มันไม่รับแดดมากบางท่านชอบนะครับชอบไปเปิดมุมมองกว้างๆบางท่านก็ไม่ต้องมากเกินไปอันนี้ก็แล้วแต่ว่าเราชอบไปทางไหนในเรื่องของวัสดุที่พี่เอกนำมาใช้ตัวโครงสร้างก็จะเป็นงานพวกคอนกรีตต่างๆคานคอนกรีตงานผนังก่ออิฐฉาบปูนทั่วไปนะครับตัวผนังต่างๆก็เป็นผนังอิฐมอญอิฐบล็อกอิฐมวลเบาอันนี้ได้หมดเลยแล้วแต่ว่าเราต้องการจะ save เท่าไหร่นะครับก็ในส่วนหลังคาก็เป็นหลังคา metal sheet สามารถจะติดตั้งในส่วนของโซลาร์เซลล์ได้ตัวประตูหน้าต่างนะครับพี่เอกเลือกใช้ที่เป็นอลูมิเนียมทั้งหมดข้างในเป็นประตูก็เป็นประตูบานไม้เทียมต่างๆก็ตัว frame นะครับตัวเป็นวงกบต่างๆก็จะเป็นตัวไม้ตัวนี้ก็มีไม้พวก UPVC นะครับก็ใช้แทนวัสดุที่เป็นวงกบไม้ก็ยังได้นะครับสามารถจะทาสีทับได้อีกนั้นก็ไม่ต้องกังวลในเรื่องของการที่จะมีเรื่องปลวกเรื่องอะไรต่างๆเพราะว่านี้เราต้องเคลียร์กับทางท่านเจ้าของบ้านตอนแรกแม้กระทั่งไม้ที่มาประดับบ้านทั้งหมดก็ใช้ไม้เทียมก็ทำสีเอานะครับ อันนี้คือภาพรวมของบ้านทั้งหมดนะครับพื้นที่บ้านหลังนี้อยู่ที่205 ตารางเมตรโดยประมาณนะครับอาจจะบวกลบนิดหน่อยนะครับส่วนราคาเนี่ยเดี๋ยวพี่เอกจะทิ้งไว้ข้างล่างลิงก์นะครับ ใครที่เข้ามาแล้วพยายามจะสอบถามราคาพี่เอกนะให้ดูทุกคลิปเลยนะพี่เอกจะ ทิ้งข้อมูลเอาไว้ในคำบรรยายใต้คลิปเพื่อที่ว่าระยะเวลาหนึ่งเนี่ยพี่เอกจะได้มาอัปเดตในเรื่องของ ราคาต่างๆได้ภายหลังฉะนั้นเวลาที่พี่เอกพูดไปแล้วมันอาจจะเปลี่ยนแปลงไม่ได้พี่เอกเลยใช้วิธีนี้ไปใส่ข้อมูลเพิ่มเติมในใต้คลิปดีกว่าในเรื่องของขนาดบ้านราคาค่าก่อสร้างณเวลานั้นอาจจะอัปเดตกันไปในสัก 4-5 เดือนทีพี่เอกอัปเดตให้ทีหนึ่งประมาณนี้นะครับใครที่มีคำถามนะครับเกี่ยวกับเรื่องบ้านก็ทิ้งเอาไว้นะครับพี่เอกเข้ามาตอบและใครอยากจะเห็นคลิปอะไรยังไงต่อไปก็ ส่งคำถามมาได้นะครับพี่เอกจะขยันทำคลิปให้นะครับใครที่ติดตามพี่เอกอยู่ก็อาจจะมีในเรื่องของข้อมูลการออกแบบบ้านบ้างข้อมูลเรื่องผลิตภัณฑ์บ้างก็มีความรู้ดีๆอะไรมาเล่าให้ฟังเรื่อยๆนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ